สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันกับช่อง Kik Boy Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีสมาชิกใหม่มาแนะนำนะคะทุกคน ชื่อน้องชาบู ชาบูเป็นตัวผู้นะคะทุกคน น้องมีอายุประมาณ 1 เดือนจะเข้า 2 เดือนแล้วนะคะทุกคน น้องกินหญ้าเก่งมากนะคะทุกคน สำหรับใครที่ชอบเลี้ยงกระต่ายนะคะ ก็ หญ้าหลักๆของน้องนะคะ ก็จะเป็น หญ้าแห้งนะทุกคน หญ้าแห้ง เช่น ยาอัลฟาฟา อะไรที่เขาขาย ตามในเน็ตนะคะทุกคน แต่วันนี้นะคะจะพาน้องมาออกกำลังกายนะคะ ก็ หญ้าพวกนี้นะคะที่เป็นขนๆนะคะ ก็สามารถรับประทานได้นะคะ แต่ว่าถ้าเขาฉีดยานะคะ ก็ ไม่ควรนำน้องมาปล่อยนะคะทุกคน ซึ่งสามารถเป็นอันตรายได้นะคะ แต่หญ้าแห้งนะคะก็จะเป็น มีไฟเบอร์สูง มากกว่า หญ้าสดนะคะทุกคน ซึ่งหญ้าสดนะคะก็ อาจจะทำให้น้องท้องเสียได้นะคะ แต่วันนี้นะคะกิ๊กก็จะพาน้อง มาปล่อย เดือนละครั้งนะคะ เพื่อให้น้องวิ่งเล่นแล้วก็ออกกำลังกายนะคะทุกคน ถ้าเลี้ยงน้องนะคะอยู่ในบริเวณกรงในห้องเล็กๆนะคะ ก็กล้ามเนื้อของน้องนะคะ ก็จะ ทำให้น้อง ไม่เติบโตนะคะทุกคน ชาบูจ๋า เอ้ยสวัสดีพี่ๆหน่อยเร็ว สวัสดี kik boy Channel น้องกินเก่งมากนะทุกคน แต่ที่บ้านนะคะก็จะเสริมอาหารแห้งกับอาหารเม็ดนะคะทุกคน น้องเป็นกระต่ายพันธุ์ ND นะคะทุกคน ดู กินหมดเลยนะทุกคน โอ้ วิ่งเก่งมากนะคะ ได้ออกมาครั้งแรกนะคะทุกคน น่ารักไม่ไหว ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ชาบูขอบคุณค่ะ